ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ก็ที่บ่อตกปลา VIP999 นะครับ นิคมอมตะซิตี้ระยองนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับหน้างานนะครับ ของวันที่ 29 เดือน 8 68 นะครับ ก็หน้างานตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ ก็รวมรากฐานครับประมาณ 12 เมตรกว่านะครับตัวนี้นะครับ ก็ทำไปกบดินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะทำงานง่ายและสะดวกนะครับ ทำไมถึงต้องทำลึกนะครับ ก็เดี๋ยวคอยดูนะครับ ว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะครับออกมานะครับ ทำไมกำแพงถึงสูงนะครับ ก็ดูตามสภาพดินด้วยนะครับ แล้วก็ หน้างานนะครับ ก็จะมีการเปิดบ่อกุ้งด้านหน้านะครับ ลึกอีก 2 เมตรนะครับกว้างอีก 3 เมตรนะครับ ก็เลยต้องทำรากฐานตัวกำแพงตัวนี้ เพื่อให้ลึกต่ำลงจากบ่อกุ้งนะครับ ก็ขอฝากผลงานนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบยินดีครับปรึกษาคำแนะนำครับ สวัสดีครับ